โสดอยู่แต่หัวใจก็มีคนจองไปแล้ว
โอ
โอ้้
โดยโดย
มีคนจองเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
เจ้าสบายดี ผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสือทุกทุกท่านบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เสือ Channel อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ ก็มาพบมาพ้อกันทั้งพี่แหละมื้อนี้เนาะ ทางเฮือนสามหมอมพี่น้องเนาะ ถือว่า คือเพิ่นก็ผ่านจากการถ่ายคลิปมาแต่ดนๆแล้วล่ะเนาะ มื้อนี้บ่เสิร์ชกับทีมงานก็สิได้มาอัปเดตพี่น้องเนาะปัจจุบันนี้เพิ่นยังมีคนคุยอยู่บ่ หรือว่าเรื่องความรักเพิ่น สมหวังหรือยังเนาะ ก็สิได้พาทีมงานมาอัปเดต แล้วก็สิได้พา FC มาสอบถามเพิ่นอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะปัจจุบันนี้เพิ่นมีคนคุยอยู่ทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้เข้าไปถามเพิ่นพร้อมๆกัน ถือว่าตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สิได้เข้าไปถามทาง สามอมมาแหละถือว่าบ่เสิร์ชมา เทื่อนี้นี่เป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้เห็นแต่ช่องอื่นถ่าย ถือว่ามื้อนี้ก็มาอัปเดตอีกเก่าหั้นแหละเนาะถือว่า เพราะว่าสามอมเพิ่นนี่ปิดใจไปแล้ว ถือว่ามื้อนี้นี่เพียงแต่มาอัปเดตเรื่องความรักเพิ่นว่าสมหวังแล้วบ่หรือว่า มีคนคุยหรือยังก็สิได้ถามไปพร้อมๆกันพี่น้องเนาะ จ้า
สบายดี
เจ้าสบายดี
สบายดี
สบายดี
คุ้นหน้าคุ้นตาเนาะ
แม่น
แม่นพี่น้องเอ้ย
เออ
คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี
<laughs>
หากแต่ว่าบ่เสิร์ชนี่มาครั้งแรกนะบ่าวศิลาเอ้ย
โอ้บ่ดีฮะ
โอ้อาจารย์มาเป็นครั้งแรก
แม่นมาเป็นครั้งแรก
โดยโดยโดย
จะฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นแล้วหรือว่าอาจารย์
แม่นก็ฮู้นำช่องอื่นนั่นแหละเนาะ
โอ้
แม่น
ก็ฮู้ประวัติเพิ่นคร่าวๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
เออ
ก็ถามเพื่อ FC ที่ยังบ่ทันฮู้ทาง FC ทางอาจารย์
โดยขออนุญาตนำชื่อหยังเด้
ชื่อสาวมอม
สาวมอมเนาะ
มอมมณีใส
อันนี้ หมอมะนิสัยอนุญาตนำจักปีแล้วอะเจ้านะ
42 43 ปีนี่แหละ
โอ้ 42
อ๋อ
<laughs> 43 เข้ามาแหละ
43 ปีนี้เนาะ
จ้า
โดย
43บ่น่าเชื่อเนาะอาจารย์
โดย
คือยังหนุ่มอยู่
แม่น แบบคือประมาณมุง30นี่นะแม่น
แม่น
คือว่าสาวโสดเนาะ
แม่น คือแบบเป็นสาวโสดเพิ่
โดย
สาวโสดนี่ยังหนุ่ม
นก็พี่น้องเอ้ย ปัจจุบันนี้ก็ยังโสดอยู่คือเก่า
คือ
โสดอยู่
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยปัจจุบันนี้
โสดอยู่แต่หัวใจก็มีคนจองไปแล้ว
โอ
โอ้
้
มีคนจองเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
อนุญาตนำเป็น FC ทางช่อง YouTube นำบ่หรือว่าคนไทบ้านเฮาเนี่ยบ่
แต่ว่าเพิ่นมาในนาม มาทาง Facebook น่ะบ่ได้ พอ รู้จักกันแล้วแล้วมาเห็นอยู่ในช่อง YouTube ว่าเอ้าว่าเพิ่นโทรมาถามว่าเจ้าเปิดใจบ่วะแม่นว่าอ้าวบ่ฮู้
โอ้
โอ้ว่าเพิ่นก็ลุ้นว่าโอ้ว่าสิสู้ได้บ่ว่าพวกเปิดใจนี่สิมีแบบหนุ่มๆโทรมาหลายเพิ่นว่า
โอ
ก็ลุ้นไปเพิ่นก็ว่า
้
โดย
วางเทื่อมีสิทธิ์เพิ่นก็ว่า
โอ้ หากปัจจุบันนี่แม่น คุยกับเพิ่นเนาะ
แม่นปัจจุบันแม่นคุยกับเพิ่น
โอ้หากคบกับเพิ่นนี่โดนแล้วบ่รู้จักกับเพิ่น
3 เดือนแล้วแต่เดือนพฤศจิกาบ่
โอ้แต่เดือนพฤศจิกมานี่เนาะ
แม่น
อืม
2 เดือน 3 เดือนนะ
หาก เพิ่นมีแผนว่าสิมาหลิ้นมาเที่ยวนำทางพี่อยู่บ่
ตุลา ก็ดนเด้เพิ่นก็ว่าเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ไกลเด้ขาย ตั๋วมาก็แพงนะ
เอออันบ่แม่นต้องอยู่ฝั่งไทยนี่บ่
เพิ่นอยู่ไต้หวันคนไทยแต่เพิ่
โอ้แต่
คนไทยอยู่ไต้หวัน
นเป็น สองสัญชาตินะ
โอ
โอ้
ทาง
โอ้
ไทยไต้หวัน
้
โดย โดยโดย
คือตอนนี้น่ะเพิ่นยังอยู่ไต้หวันพู้น
แม่น
โดยโดยโดย
ถือว่าคุยกับเพิ่นคุมื้อ
คือคู่มือ
โอ้
โดยโดย
โดยโดยนี่อนุญาตนำเนาะถ้าว่า ถ้าความรักสมหวังได้สร้างครอบครัวหรือแต่งงานกันนี่เพิ่นให้เจ้าไปอยู่ทางพุ่นบ่หรือว่าให้เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมา
ก็ว่าเพิ่นก็ว่าสิมาอยู่ลาวแต่ก็ยังบ่ฮู้ก็แล้วแต่เนาะ
โอ้
ก็ว่าในใจนะคิดว่าอยากมาอยู่ลาวแต่ก็ว่าฟังเบิ่งเขามามัน แบบว่ามีเวียกเฮ็ดบ่ก็คันถ้าบ่มีก็คือไป ไปไปมาๆนั่นแหละ
โอ้ โดยโดยโดย ถือว่าคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
ถือว่า เรื่องอยู่ไสอยู่ไสนี่ก็ ยังบ่ทันได้ตกลงคักแน่เนาะ
อืมก็ยังบ่ฮู้คักแน่ก็ว่าสิอยู่พี้แต่ว่า
โดยโดยโดย
ก็ยังบ่ฮู้คักเนาะแบบมาอยู่ก่อนเพราะว่าอยู่ได้บ่แบบ
โอ้
เฮามีเวียกเฮ็ดบ่อยู่พี้มันมีทางหาเงินบ่หั้น้น่ะ
โอ โดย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  ถ้าสมมุติมาอยู่ทางพี่ก็ต้องมีหาแบบมีรายได้จึงมาอยู่นำเนาะจึงมาอยู่พี่จังซี่พี่น้องเอ้ย
อืม อืม แม่น
โดยโดยโดย ถือว่าทีมงานเฮามื้อนี้ก็ได้มาอัปเดตเนาะ
โดย
น้องโกนะเนาะบาศิลาเนาะ ที่ว่าทางสาวสามอมเนาะ ถือว่าเพิ่นก็ มีคนจองแล้วพี่น้องเอ้ยปัจจุบันนี้เนาะเพิ่นว่าเพิ่นก็เป็น FC ทางฝั่งไทยพุ่นแหละแต่ปัจจุบันนี้เพิ่นก็ได้
อยู่ไต้หวัน
เฮ็ดเวียกอยู่ทางไต้หวันพุ่นน่ะเนาะ
โดย
แต่ก็มีแผนว่าสิมา เที่ยวลาวอยู่แต่ว่ายังบ่ทัน
ยังอีกโดน <laughs> อีกโดนอีก2
ยังอีกดนเพิ่นว่า
ปี
โอ้
<laughs>
แบบเพิ่นไปทำเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นนี่เพิ่นต้องมีการสัญญาไว้ซังบ่อยู่ใด
แม่นเพิ่นเซ็นสัญญากับบริษัทเขาเจ้า
โอ
ว่า 2 ปีนะ
้
แต่ว่าเราสิมาก่อนก็ได้แต่เขาก็ต้องแบบปรับใหม่อิหยังหั้นนะ
โอ้ถือว่าครบตามกำหนดจึงได้มาเนาะ
อืม แม่นแต่ก็ลาพักมาก็ได้อยู่ ถ้าว่าลาพักมาก็แต่ว่า
อืม
ก็เก็บเงินนั่นแหละเนาะ
โดยโดยโดย
ไอ้มันแพงคันคืออยู่ไทยก็สิมาง่ายอยู่
มันใกล้เนาะ
แม่นอันนี้คือเราสิมาก็ต้องใช้จ่ายหลายหั้นนะ
ต้องสละหลายมื้อนำ
แม่น
เพื่อมาฮอดเนาะมาแจกไต้หวันพุ่นเนาะอาจารย์
แม่นแม่นถ้ามาแล้วปัจจิได้กลับไปอีกเนาะค่าใช้จ่ายมันก็สิได้สูงขึ้น
แม่น แม่น
ถ้าครบกำหนดแล้วเฮามามันก็ สิได้มาเทื่อเดียว
แม่น
โดยโดยโดย หรือว่าเพิ่นสิมาเอาไปอยู่ตั้งแต่วันนำบ่เนาะ
<laughs>
<laughs>
เออ
พอไปก็ไป
โอ้
อยู่ไสก็อยู่ได้นะ
โดยโดย
เราก็ตอบง่ายพอไปกับไปเรา
อืม
ถ้าเพิ่นอยากได้ไปอยู่พุ่นนำถ้าไปเป็นไปได้ก็ไปเนาะ
อืม อืม
อืม โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อนุญาตนำคืออยู่บ้านคุมื้อนี่ เฮาหารายได้ไปได้จ้ะ
ก็บ่มีเดะไอ้
ก็บ่มีหยังเนาะ
แม่นตกแลงก็คืออยู่เฉยๆนะ
โอ
ถ้ายามไร่ยามนาก็ยังว่าเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวไปนำจั่งซี้
้ อยู่ช่วง
ตกแลงก็บ่มีเวียก
แรงก็
โอ้
ปล่อยไปงัวเนาะ
อืมยามแลงอยู่เราสบายปล่อยไป แม่น
คือว่าหลังจากที่เปิดใจ FC โทรมาลมก็หลายอยู่เนาะ แต่ว่าเลือกคบผู้เดียว
ก็หลายอยู่แม่น
โอ้ ถือว่าปัจจุบันนี้ก็คบอยู่ผู้เดียวถือว่าเป็นผู้ที่จริงใจหั้นแหละเนาะ
อืม แม่น
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยทางทีมงานเราก็ดีใจนำเนาะ
อืม
โอ้
ใช่
โดยโดย
ก็สิมาลุ้นมา เชียร์ให้เนาะให้สมหวังนั่นแหละลุ้นมาชมกันพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้องเอ้ย แม่นแม่นแม่น ขอให้เพิ่นสมหวังกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ถือว่ายังรออีกจัก2ปีประมาณ 2
2 ปี
โอเค
ปีโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อืม
รออีก2 ปี
โอเค
ถือว่าลมคุยกันคู่มื้อเนาะครับเพิ่นนี่เนาะ
แม่นคุยกันคุมื้ออยู่แต่ก็บ่ได้คุยโดนบ่เพราะว่าเพิ่นเข้าเวียกหั้นนะ
โอ้
อยู่ไอ้10 15 20 นาทีจั่งซี้เลิกเวียกแล้วก็โทร
โอ
ตอนเที่ยงตอนเช้า
้
ตอนแลงก็โทรหน่อยหนึ่ง
อืม
ก็โทรแบบเห็นหน้า
แม่น
วิดีโอคอลเลย
แม่น
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย ว่าความรักกำลังสมหวังเพิ่นว่าเนาะ
กำลังหวานเดียว
<laughs>
ทางอ้ายเพิ่นก็มีเคยมีครอบครัวแล้วบ่
มีเคยมีอยู่เออมีลูกคนหนึ่งลูกชาย
โอ้เคยมีอยู่ อื ม
แต่ก็ใหญ่แล้วลูกชายก็มีแฟนมีครอบครัวหั้นแหละ
อืม
โดย
อ๋อสรุปว่าเพิ่นก็เป็นพ่อฮ้างคือกัน
แม่น
โดย
สอง
คือว่าเพิ่นเคยสร้างครอบครัวมาแล้วเนาะ
สาว
แม่น
คือสาวหม่อมนี่ยังบ่ได้เคยสร้างครอบครัวได้เนาะ
ยัง
โดยพี่น้อง
สาวโสดสาวโสดแท้ๆ
สาวโสดพี่น้องเอ้ย
อืม บ่เคยมีจักเทื่อ
แต่ก็มีแผนแล้วล่ะเนาะอีก 2 ปีพี่น้องเอ้ย
อืม
อีก2 ปี
<laughs> มีแผนแล้วอีก2 ปี โดย
มีคนเข้ามาถ่ายทำอยู่เรื่อยอยู่บ่เอ่ย
ก็บ่ค่อยมีเด้แต่ปิดใจแล้วก็บ่
บ่ค่อยมีช่วงเนาะ อืม
โอ
มี
เราปิดใจไปแล้ว
้
คือปิดใจก่อนหน้านี้แหละ
อันนะ
แม่น
คือมื้อนี้ก็แบบว่ามาอัปเดตเรื่องความรักเนาะ
เออมาอัปเดตเออมา
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตเรื่องความรักคือปัจจุบันนี่เพิ่นก็
ถามเนาะ
เออ
สมหวังแล้วเนาะ
แม่นแหละถาม
สมหวังแล้วมีคนคุยแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่าถามความคืบหน้าจังซี้ล่ะ
แม่น คือสมมุติแบบมื้อนั้นมานี่สมคุณยูทูบเบอร์นี่ขอถ่ายก็ได้บ่
เออได้ได้
โอ้ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ครับ แตะกี้เพิ่นก็เคยมาเที่ยวลาวเที่ยวหยังก็เคยมาอยู่บ่เพิ่น
บ่ได้ไอ้แต่ว่าเพิ่นไอ้มาอยู่ทางเหนือบ่ เพิ่นมาแบบมาส่งของหั้นนะ
โอ
แต่บ่ได้มาเที่ยว
้
มาส่งของแล้วก็ ไป
หากเพิ่นไปอยู่ฮ่องกงนี่ก็หลายปีแล้วเนาะ
หลายปีแล้ว ลูกก็จนใหญ่แหละแต่ลูกไอ้ จะปี3-4 ปีแล้วเพิ่นไป
อืม โดย
ดูเพิ่นจนสร้างครอบครัวเลยเนาะ
อืม
ถือว่าหลายปีพอสมควร
เพิ่นไป
ถือว่าลูกเพิ่นก็อยู่นำกันฮ่องกงพุ่นบ่หรือแบบใด
บ่ลูกอยู่ไทยลูก
ลูกอยู่ไทยนี่เนาะ
ลูกอยู่เฮ็ดเวียกอยู่ไทย
อืม โดย หากเพิ่นบ่ได้เคยชวนทางเจ้าไปอยู่ฮ่องกงนำบ่
บ่
ก็ทันละว่าเนาะ
ก็เพราะว่าไอ้อยู่มันลำบากอยู่ชีวิตเมืองนอกมันลำบาก
โอ้
เออ
ชีวิตอยู่เมืองนอกมันลำบากเพิ่นว่าบ่ไปก็ย้าน แต่ก็ยังบ่รู้เนาะ
อยากเห็นแหล้วสินะ
อืม แต่ไปก็สิไปลิ้นไปเที่ยวซื่อ
เนาะ
โอ้ไปก็ไปเที่ยวไปกลับไปแหละเนาะ
ๆอืม
ไปอยู่พุ่นก็คือว่าแหละพี่น้องก็ยังบ่ทันพร้อมเนาะ
อืม
อืม โดย คือเห็นมาแต่ตลาดบ่ซะกินนี่
แม่นมาแต่ตลาด เขาเอื้อยไปตลาดแล้วไปนำเพิ่น
โอ้ โดยคิดว่ามีคู่ฮักฝากของขวัญมาให้บ่
เออไปตลาดสิ
เฮ็ดไปตลาดอ่ะ
ตอนนี้ก็เพิ่นก็มี คนจองก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
แม่นพี่น้อง
หลายก็
มีคนคุยมีคนจองที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น แม่น ก็รอแต่มื้อมั่นหมาย
แม่น
เออ
รอท่าแต่มือมันมือไม้
แต่ว่า แม่นอยู่
อืม
อีกบ่นาน2 ปี
2 ปี 2 ปีถ้าเราคิดเรื่อยเปื่อยแล้วป๊อกๆๆคิดฮอดแล้ว2 ปี
เออ
เนาะเนาะเอาคิดไปเรื่อยๆนะ
ก็ว่าโดนดอก2 ปีเนาะจังได๋ก่อนยามหน้าปักแล้งก็แม่นอีกแหละแม่นแหละ
อืม จังหน่อยก็แวบๆแล้วเนาะ
2 ปีแล้ว
อืม
2 ปีนี่ปี 2024 2026
ถ้าหาบ่ค่อยก็คือว่าบ่ดนปานใดเด้
แม่นบ่ลงปานใด
ถ้าหาบ่ค่อย
แม่น
อันนี้คือกันก็จะ
โอ้ย
คอยแน่บ่แน่ประมาณครึ่งๆเด้
เออ
มันก็วางแน่บ่วางแน่นะประมาณเนาะ
<laughs>
อาจสิไว
เออโดย
คือว่าแหละ
ถ้าของคอยนี่
โอ้ย
อืม
ไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ถ้าค่อยคือว่าดนแท้ๆเนาะ
นานน่ะเพิ่น
<laughs> แต่ของคอยนี่โดนเนาะ
แค่เฮานับมื้อนับวันคือว่าดนแท้ว่ะ
แม่น บ่ว่าหยังก็
เออ
เออ
ว่านานคือกัน
อืม
คือเราไปหาอยู่แคมทางคิวรถแฮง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 โดนหัวหัวเนาะ
โดยแม่น เพราะว่านี่เอ้ยเจ้าก็เฮ็ด นั่นเฮ็ดนี่ไปท่าลาว
เออ
อืม
คุยกันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปนำบ้านเฮาก็สิบ่เฮิง
อืม
เนาะ
โดยโดย
มันฮอดยามหน้าก็บ่ดนดอก
แม่นแม่น
แม่นทำยามนาไปปั๊บปั๊บปั๊บ
<laughs> ฮอดยามหน้าก็แวบๆไปแล้ว
เรียกไปก็ลืมเวลาไปเนาะก็ผ่านไปไวพี่น้องเอ้ย
อืม
อันอย่างนี้คืออยู่นำกันในเฮือนเจ้านี่หลายคนบ่ซะ
บ่มีสองเอื้อยน้องเลย
โอ
ของน้อง
น้อ้งชาย
สองเอ้ยน้องเนาะ
โอ้มีเจ้ามีน้องชายผู้หนึ่ง
แม่น
อยู่กับเอื้อย้
โอ
อืม ก็อยู่กับเอื้อยไอ้อ้อมๆข้างนี่แหละ
น้องชายก็โสด้ใช่ไหมน้อง
โอ
น้องชายก็โสด
ชาย คุณน่ะ
โอ้น้องชายก็โสด
น้องก็ น้องก็โสดไปเฮ็ดงานก่อสร้าง
โดย
โอ้อยู่นำกันสองไอ้น้องนี่ลาวก็โสดเจ้าก็โสดเนาะ
แม่โสดเบิด
แม่น
โอ
เลยเนาะ
้
เอื้อยก็โสดน้องก็โสด
คือกะหันเพิ่นก็ออกเฮือนเบิดแหละเนาะ
แม่น
อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
น้องก็ออกเรือนมาแล้วแต่ว่าก็
เรือนออกซานแล้วก็พี่น้องอยู่ซุ่มๆกันเนาะ
ไปเออ
ฝั่งนั้นก็เรือนเอื้อย
แต่ว่าอยู่ใกล้กัน
โอ้มันอยู่ใกล้กัน
ถ้าก็ว่ามีอิหยังก็ไอ้กินนำกันซั่นนะ
โอ
โดย้
โดยโดยโดย
อยู่ใกล้กันเด้ มีหยังก็เอิ้นกันมากินนำกัน
แต่ว่า แยกกันอยู่ซื่อๆเนาะ
แม่นเพราะว่าครอบใคร้ครัวไอ้ลาวแล้ว
โอ โดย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  เป็นสามอมเพิ่นก็สิได้แยกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่นอีกว่านานเพิ่นก็สิได้แยกอีกแล้วเพิ่น
แยกๆอยู่
ต่อไปก็เหลือน้องชายหล่าผู้เดียว
ก็เนาะ แม่นคือแต่
เอ
แล้วบัด
ต้องใช้ลามัน
อ
ชายหล่าเพิ่นก็แยกอยู่ครอบครัวเพิ่นอีก
แม่นถือว่าชุมเจ้านี่อยู่เฮือนกกเฮือนเข้าเนาะ
คือว่าแหละ
แม่น เขา
โดยโดย ก็สิใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิสมหวังแล้วเพิ่นว่าใกล้สิฮอดแล้วก็
โดย
ตุจันทร์สิมาถ่ายคลิปอีกบ่
โอ้มาแล้ว
มาแล้วเนาะ
คำพูดมาแล้ว
เออว่าเขาถอดมื้อนั้นไอ้สิเซิญเพิ่นมา
เออ
ให้อย่างว่าถ่ายคลิปดิ
เออ
โอ้มาแล้ว
เลยเลย
อืม
เป็นให้ถ่ายให้มาแล้ว
ก็เห็นเงียบเนาะทุกคนหน้าเนาะก็เป็นอันใดเด้เพิ่น
โดย
อืม
คือบ่เห็นผู้ใดมาอัปเดตมันหยังมื้อนี้ก็แต่ทีมงานเฮาก็เลยมาอัปเดตพี่น้องเอ้ย
แม่น โดย
อัปเดตเรื่องความฮักของเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็เลยว่า ปัจจุบันนี้ก็สมหวังแล้วมีคนคุยแล้วเพิ่นว่า
โดย
มีแตลอท่า มือกาเกียมเนาะพี่น้องคนเนาะ
มีการเยี่ยมโดย
อีก2ปีเพิ่นว่า
รอถ้า มีการเยี่ยม
อีก2ปีก็สิอ้ายเพิ่นก็สิได้มาเที่ยวทางพี่เนาะ
อืม
ກໍໄດ້ລົມໄດ້ເວົ້າກັນໄວ້ແລ້ວແຕ່ວ່າເນາະ ຄືເພິ່ນຫຼັງຈາກນັ້ນກໍເພິ່ນກໍຊິມາທ່ຽວລາວເລີຍ ຫຼັງຈາກຄົບ 2 ປີ.
อืม
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ดีใจนำเพิ่น ดีใจนำเพิ่นถ้า
ถือว่าถ้าเพิ่นมาแล้วก็จะสิขอที่หยังกันเลยบ่นี่คือแบบใด
ก็มาเบิ่งก่อนก็มาคุยกันก่อนมาลมกันกับผู้ใหญ่ก่อน
ใหญ่ทางพี่ซะก่อนเนาะ
ว่าจังใด
โดย
โอ้ถือว่าหลังจากเบิดสัญญาพุ่นแล้วเพิ่นก็สิมาเที่ยวทางพี่สิมาคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ทางพี่เนาะ
แม่น
โอ้โดย
มาตกลงกันก่อนแล้วหามือหายามก่อนหาเลิกหายามก่อน
โอ้โดยคือสามอมเป็นผู้หน้าตาดีนี่ขดองแพงไปจากนี่เนาะ
บ่แพงดอก
โอ้โดย
เพิ่นก็เป็นสาวผู้ไทย
โดยพี่น้องเอ้ยก็ขอเพียงแต่ว่าฮักกันแท้เนาะเรื่อง
ใส่หัวใจ
เลย
ใส่หัวใจ
เรื่องว่าใส่หัวใจใส่ความฮักเป็นหลักเนาะฮักแพงกันละเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเรื่องเงินคำกะเป็นของนอกกายเว้ากันทีหลังเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ฮักแท้แล้วก็พอเพิ่นว่า
<laughs>
อ่ะว่าได้จ้ะทีมงานเรา
ก็สิประมาณนี้เนาะอาจารย์เพราะว่าเฮาลมทางเอื้อยมอมนี่ก็ทางสามอมนี่ก็นานทีพอสมควร
จ้า โดย
โดยทางเฮาก็มาอัปเดตข่าวๆเรื่องความฮักของเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ก็คือสิเข้าใจแหล้วเนาะ
โดยหรือว่า
โดย
FC อยากโทรมายินดีนำนี่ก็ได้อยู่เลย
ก็ได้
โทรมายินดีนำ
โอมลมดินนำหรือว่าดีใจนำเนาะ
โดยทักมาทินโทรมาดินนำได้เพิ่นว่าหรือว่ามาแสดงความดีใจนำโดยบ่เป็นหยังเนาะท่านนั้นก็จุมเฮาก็
แม่นว่าเพิ่นมีคนคุยแต่บ่อยากคุยนำผู้อื่นเนาะเพิ่นก็อยากคุยอยู่
แม่น
คุยก็ได้อยู่แต่ว่าเฮาก็ต้องบอกเพิ่น
โอ้ว่ามีคนคุยแล้วเนาะ
แม่น
เรียกว่ามีเจ้าของหัวใจแล้ว
เออเฮาอยากคุยแบบฮู้จัก
โอ้แบบฮักแพงกัน
ฮักแพงกันก็ได้
โอ้โดยก็ทักมาได้คือเก่าโอ้โดยพี่น้องเอ้ยก็ส่ำนี้สิพากันเนาะ
โดย
ก็สิได้ถือโอกาสนี้ลาทางเพิ่นเลยเนาะเจ้าสบายดี
สบายดี
เจ้าพี่น้องเนาะถือว่าการโอลมการสัมภาษณ์หรือว่าการอัปเดตเรื่องความฮักทางสาวมอมเพิ่นก็มีคนคุยแล้วเพิ่นว่าหัวใจก็มีคนจองแล้วเพิ่นว่าเนาะก็เป็น FC ทางฝั่งไทยพุ่นแหละเพิ่นว่าเนาะก็รู้จักกันมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกพุ่นแหละเพิ่นว่าก็ประมาณ 2-3 เดือนเนาะถือว่าปัจจุบันนี้ก็ เรื่องความฮักก็กำลังหวานเพิ่นว่าเนาะ กำลังคุยกัน กำลังไปกันด้วยดีเพิ่นว่าเนาะ ถือว่าถ้า FC ท่านใดอยากมาแสดงความยินดี อยากโทรมาคุยด้วยความลึ้งเคยกับเพิ่นก็โทรได้ ลมได้คือเก่าเพิ่นว่าเนาะ ส่วนเรื่องหัวใจหรือว่าอยากลมเป็นชู้เป็นแฟนนี่แม่นเพิ่นมีผู้จองแล้วเพิ่นว่าเนาะ ลมกันแบบลึ้งเคยนี่ก็ได้อยู่เพิ่นว่าเนาะ ก็เป็น FC ทางฝั่งไทยพุ้นแหละ คู่ครองหัวใจกันเนาะ แต่ว่าอ้ายเพิ่นทำงานอยู่ทางฮ่องกงพุ้นนะเนาะ แต่ก็มีการสัญญากับบริษัท เพิ่นยังบ่ทันมา มายังบ่ได้ อีกประมาณ 2 ปีก็สิได้กลับมาไทย แล้วก็สิได้มาเที่ยวลาวพุ้นนะเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ ขอขอบอกขอบใจมายัง FC ผู้ที่ติดตามรับชมบ่าวเสริฐตั้งแต่ต้นจนจบ ขออวยพรชัยให้จงมีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้นบ่าวเสริฐขอกล่าวคำว่า สบายดี